โดนแบนไม่มีผล ซุปตาสาวหวนคีนรันเวย์เดินสับๆชุดนี้ปังหรือพัง กลับมาเฉิดฉายอยู่ในแสงในรอบ ห้า ปีสำหรับซุปตาตัวแม่แดนมังกรฟ่านปิงปิง แฟนบิงบิง ตั้งแต่ต้นปีจวบจนถึงปัจจุบันจะเห็นว่าฟ่านปิงปิงปรากฏตัวออกสื่อมากขึ้น โดยเฉพาะในงานต่างประเทศ งานใหญ่ๆระดับโลก อย่างล่าสุดฟ่านปิงปิงก็ได้เข้าร่วมงานปารีสแฟชั่นวีค อีกทั้งยังหวนคืนรันเวย์ร่วมเดินแบบบนแคทวอล์กในงานมูเลอร์สปริง ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ประกบคู่กับนางแบบตัวแม่ปารีสฮิลตัน เท่านั้นไม่พอฟ่านปิงปิงเตรียมเข้าร่วมเป็นกรรมการตัดสินรางวัลในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติซานเซบาสตียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ กันยายนที่สเปนอีกด้วย